เขาเรียกว่าพวกเราเนี่ยกินน้ำสะอาดที่จริงกินขี้ตัวเองกินซากศพตัวเอง เนี่ย กินซากศพตัวเอง เพราะพวกเราเนี่ยตายไปก็เป็น ร่างกายก็เอาน้ำก็เป็นระเหยเป็นน้ำดินก็เป็นดินนะใช่เนาะ แล้วก็เอามากันกลับมาพระพุทธเจ้าอันนี้คนจะเข้าใจผิดนะคิดว่าแกพูดผิดไม่ใช่ ภาษาบาลีพระพุทธเจ้าเรียกว่าปวัตตมานัง หมุนเวียน หมุนเวียน ธาตุหมุนเวียน ที่จริงน้ำก็ไม่ได้มาจากที่อื่นหรอก <laughs> แกพูดถูกนะ <laughs> เรื่องประวัติมานังพวกเราตายไปอย่างเงี้ย ซากศพเนี่ยร่างกายก็จะกลายเป็นดินน้ำก็จะเป็นน้ำลมก็จะลมเป็นลมไฟก็จะเป็นไฟ เห็นไหมแล้วก็อากาศธาตุก็จะกลับมา พวกเราก็เอามากันเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยก็ตั้งชื่อขึ้นมาที่จริงก็อันเดียวกันไม่ได้เอามาจากอวกาศนอกโลกที่ไหนหรอกเอามาจากพวกเรานี่แหละ เหมือนหลวงตาเคยพูดเมื่อก่อนเมื่อ 7-8 ปีก่อนว่าพวกเรากินขี้ตัวเอง นะ ก็ไปขี้แล้วก็ ต้นไม้ก็กินเข้ามา พืชก็ไปกินสัตว์ก็ไปกิน <laughs> หมุนเวียน พระพุทธเจ้าเรียกว่าปวัตตมานังไม่ได้พูดผิดหรอกนะแต่มันแปรสภาพ เป็นอย่างอื่นแค่นั้นแหละ